สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้มาเอาใจแม่บ้านนะคะผักกาดหอมจะพาทำงานฝีมือค่ะ ทำ ผ้ากันเปื้อนนะคะ อันดับแรกคือผักกาดหอมก็จะหาความยาวก่อนค่ะ เอาความยาวระดับที่เราต้องการนะคะ
Wow.
จ๊ะ
Varför tvätta den?
อุ้ย
Mm.
Tack så mycket.
Varsågod.
เออ
Mm. Vad ska jag säga?
Jag ska sy förkläde.
Mm. Förkläde.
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 Ja. กำลังจะเย็บผ้ากันเปื้อนแกบอกว่าที่รักทำไมคุณซักไอ้นี่ <laughs> ซื้อมาวันก่อนนะ หาไม่เจอค่ะ มันไปอยู่ในเครื่องซักผ้าได้ยังไง <laughs> คงจะหอบติดๆไป พอหาไม่เจอปุ๊บผักกาดหอมก็เลย ถักขึ้นมาค่ะ นอกเรื่องนิดนึงนะคะ พอดีคาดผมมาให้ค่ะผักกาดหอมก็เลย เริ่มถักค่ะ ก็ เริ่มถักก่อนนะคะ มันก็อาจจะอเนกประสงค์ค่ะ อาจจะเป็น ที่คาดผม หรือว่าอาจจะเป็น ขอบสำหรับหมวกนะคะ เพราะว่าผักกาดหอมมีเศษไหมพรมอยู่หลายกำเหมือนกันค่ะ ก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าด้วย เก็บไว้นานแล้วค่ะ ตั้งแต่บ้านเดิมอะ่ะ เพราะว่าผักกาดหอมถักพวกกระปุงกระเป๋าเคยขายตามตลาดนัดเนี่ยกับคุณครูที่ไอ โรงเรียนสอนภาษาค่ะ หันมาหาผ้ากันเปื้อนกันนะคะ วัดให้มัน ได้เท่าที่เราต้องการนั้นก็พับสันทบนะคะ เราต้องการ ส่วนที่ปิดหน้าอก ก็8 นิ้วก็เราก็จะตัด ให้เหลือ9เพราะว่าเราจะต้องไว้พับริมจ้ะ9อันนี้สันทบใช่ไหมคะ ก็จะเป็น4 นิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยเราจะวัดจากริมนี้มาถึงตรงเนี้ย4 นิ้วครึ่งค่ะ มาวัดว่าในช่วง เราจะเอาผูก สะโพกบนหรือจะผูกเอวแต่ผักกาดหอมเป็นคนที่ไม่มีเอว <laughs> ก็เลยชอบผูกตรงสะโพกบนนะคะ เราก็จับเลยค่ะ จับตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าสัดส่วนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะผักกาดหอม สัดส่วนที่ เหมือนท่อนซุงค่ะ คนที่มีสวดทรงสะอดสะองก็จะสวยงามนะคะ นี่สันทบแบบนี้นะคะ จากนั้นเห็นไหมผักกาดหอมจับเอาไว้แล้ว เรามาตัดกันค่ะ เราก็จะเหลือขอบไว้นิดนึงเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะได้ เย็บขอบนะคะ ตัดโค้งให้ได้กับสรีระของเรา จะเล็กบ้างใหญ่บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็เหลือ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ เย็บขอบนี่ก่อนจ้ะ เย็บขอบก่อนนะคะ จากนั้นก็ส่วนที่โค้งเนี่ยเราจะเย็บพับริมเล็กๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะ เย็บ ส่วนโค้งใช่ไหมคะ ส่วนนี้มันแคบ เราจะพับเข้าในส่วนใหญ่ มันจะย่นค่ะ เพราะฉะนั้น คลิปผ้าเนี่ยไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าในส่วนที่เราคลิปเนี่ย เราจะพับมันไว้ด้านใน นี่นะคะ เราได้ขอบบนแล้วค่ะ กล้องไกลไปหน่อย ยังหาโฟกัสไม่ได้ อาชีพเย็บผ้าคืออาชีพของผักกาดหอมนะคะ เราเย็บแนวโค้งก็ไม่ย่น เพราะว่าเราขลิบผ้าก่อนค่ะ ด้านใน เห็นไหมคะ นี่ ถ้าเราไม่ขลิบผ้านี่ไม่ได้นะคะ ย่นค่ะ เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย กลัวบ่มีความหมาย กลัวไร้ค่า อยู่กินบ่มีสินสอด แต่ยอมให้กอดเรื่อยมา ช่วยเคารพกันในการเป็นภรรยา ช่วยเก็บรักษาใจไก่ให้น้องแน่ น้องเสาเป็นโสด ทะเบียนสมรสบ่มีบ่แค เศษเล็กๆเมื่อกี้นะคะ ผักกาดหอมเอามาเย็บแปะ ด้านหน้าอกให้เป็นกระเป๋าด้านหน้านะคะ คนที่เย็บไม่เป็นน่ะอาจจะกลัวนะ แต่ว่าคนที่ชินอยู่กับเข็มกับ จักร จะไม่กลัวค่ะ เพราะว่าชินแล้วนะคะ จากรุ่นโบราณของคุณเลมโบ้ที่ซื้อให้นะเป็นจักรถีบนะ จักรซิงเกอร์จักรถีบไหมเวลาจะถอยหน้าถอยหลังก็ยกตีนผีนิดนึงค่ะ แล้วดึงมา มันไม่ได้มีไอ้ตุ่มถอยหน้าถอยหลังให้เราแบบรุ่นโบราณมากชอบมากค่ะ เราได้ออกกำลังขาด้วยจ้ะ อยู่คนเดียวเหงาๆมาก็เข้ามาในห้องนี้แหละทำงาน เพลินๆไปจ้ะนี่ ชิ้นนี้ผักกาดหอมจะ ผูก ไปด้านซ้ายข้างเดียวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าถอดไส้ไก่นะคะ การถอดไส้ไก่นี่ไม่ง่ายไม่ง่ายนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยทำ มันจะต้องได้จังหวะของมันเห็นไหมคะ ไม้เสียบลูกชิ้นอย่างเดียวเนี่ยผักกาดหอมสามารถถอดไส้ไก่ได้ บางคนเขาก็จะใช้เข็มนะคะ อันนี้ผ้ามันเป็นผ้าแข็งและผ้าหยาบ ผ้าเนื้อแข็ง มันสอดลำบากค่ะ คือถ้าถอดไส้ไก่มันจะต้องเย็บผ้าเฉลียง แล้วถึงจะสอดง่ายนะคะ เห็นไหมพอสอดเข้าไป มันเกี่ยวเอาชั้นในเพื่อที่จะไปทะลุอีกด้านหนึ่ง ถอดไส้ไก่ด้วยไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ บางคนจะใช้เข็มใหญ่ๆ ไม่โอเคเท่ากับ ไม้เสียบลูกชิ้นสำหรับผักกาดหอมนะคะพอมันโผล่ด้านนอก ปุ๊บ โอเคเลย ดึงไม้ออกค่ะ แล้วก็รูดนะคะ ง่ายไหมนี่เราก็ได้ ผ้าที่สันทบ คุณเลมโบ้ซื้อมาแกบอกว่าไม่รู้ว่าเย็บได้หรือเปล่าซื้อมา500โคน ผักกาดหอมอยากได้ฐานค่ะฐาน ตัวฐานน่ะ เพราะเรามีจากเล็กอยู่แล้วเอามาตั้ง ก็เลยมาแต่งเอาค่ะก็เลยใช้ได้เลย นี่นะคะ เราก็ได้ผ้ากันเปื้อนนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวผักกาดหอมจะ ทำห่วง ส่วนนี้เป็นส่วนคอนะคะเศษผ้าเล็กๆค่ะผักกาดหอมก็จะถอดไส้ไก่เหมือนกัน ถอดไส้ไก่ก็คือเอา ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบผ้าไป ด้านในนะคะ มันจะไปทะลุอีกด้านนึงค่ะ ง่ายมาก นี่เห็นไหมคะถอดไส้ไก่พอโผล่ออกมาด้านนอกปุ๊บ เราก็รูดค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนคอนะ เราก็จัดได้ตาม สไตล์ของเรานะคะ เดี๋ยวก็จะไปวัดรอบคอของตัวเองค่ะ ใช้ ติดกระดุมหลอกด้านหนึ่งนะคะด้านนี้เจาะรังดุมค่ะ ติดแบบนี้ ส่วนนี้คือ สาย ด้วยผ้าที่มันเหลือน้อยประหยัด ผักกาดหอมก็ ทำข้างเดียวแต่ว่าเรามาทำห่วงไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็น ปมไว้ตรงนี้ คล้ายๆกับดอกไม้ เอาปมสอดเข้ามาค่ะ มันจะไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะผูกด้านเดียว จะเอาแน่นขนาดไหนล่ะ จะเอาแน่นขนาดไหนก็ได้ นะคะ ผ้ากันเปื้อนก็แบบว่าปล่อยสบายๆอ่ะนะ ทีนี้ตรงนี้ก็แค่ เนี่ย พาดมาข้างหนึ่ง อันนี้ก็ปล่อยกิ๊บเก๋ไปจะเห็นด้านนอกนะคะ กระเป๋า นะคะ ทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะว่านี่จะเป็นกระดุมสีดำนะนี่ดุมหลอกค่ะนี่ เจาะรังดุม ส่วนนี้เป็นกระดุมสี เหลืองค่ะ
Vill göra några förkläde?
ทีนี้ วะ
Vill göra några förkläde?
Ja, färdigt älskling.
Jaså?
<laughs> Nu färdigt. คุณแลมโบ้ถามว่าผ้ากันเปื้อนเสร็จยังที่รัก อันนี้เป็น ผูกโบด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าสองข้างค่ะ นี่ พร้อมปฏิบัติการ <laughs> ก็มีหมวกด้วยนะคะ เป็นเศษเล็กเศษน้อยค่ะผักกาดหอมก็ ชอบสวมหมวกทำอาหารเพราะว่า ไม่ให้ผมมีกลิ่นอาหารค่ะ ก็ดูเรียบร้อยด้วย แล้วเราก็ได้ผ้ากันเปื้อนไว้สวมใส่โดยไม่ต้องซื้อหานะคะ ประหยัดแบบพอเพียงค่ะกับงานฝีมือเล็กๆน้อยๆ เศษผ้าเก่าๆก็มาทำได้นะคะ เศษผ้าม่านเก่าของคุณย่านะผักกาดหอมก็ยังมาเย็บได้2ผืนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ค่ะ ก็งานฝีมือง่ายๆค่ะ ประหยัดและพอเพียงเนาะ ไม่ต้องซื้อหาค่ะ ค่ะ ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้ก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ จะได้มีคลิปใหม่ๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆจ้ะ จะพาเข้าครัวแล้วค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ